คุยผ่าโลกวันนี้พาไปสำรวจหน่อยนะคะว่ามีประเทศไหนที่ยังคงจัดงานเขาน์ดาวน์กันบ้าง หลังจากที่กรุงปารีสเนี่ยเขาก็ยกเลิกการจัดพลุนะคะ ที่หอไอเฟลนะแถวนั้น แล้วก็เห็นรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของสหรัฐเอง จะยังมีการเขาน์ดาวน์ที่ไทม์สแควร์เอ๊ะทำไมเขามีอะไรดี ไปคุยกับอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์ค่ะ
เป็น ช่วงสุดท้ายของท่านนายกเดบลาซิโอนายกเทศมนตรี
อา
ว่าท่านก็ครบวาระแล้วตอนนี้ได้คนใหม่เป็นผิวดำตำรวจเก่านะฮะคนแรกที่เป็นผิวดำเป็นนายกเทศมนตรี
ค่ะ
แล้วก็เดบลาซิโอเขาจะไปสมัครเป็น governor นะคะก็รอดูแต่ทิ้งทวนเนี่ยนะคะคือมันกลายเป็น
อืม อืม
super spreader ที่นิวยอร์กแล้วก็นิวเจอร์ซีย์ด้วย
อืม
คราวนี้ก็เขาก็บอกว่าเขาจะให้เงิน100เหรียญ
ค่ะ
ถ้าใครไปฉีดวัคซีนคือเอา
ไป boost ก่อนเลยอืม
พูดเกือบเท่าไหร่นะ3,000กว่านะ
3,000กว่าบาทอืม
100 เหรียญเนี่ยนะ
อืม
ก็น่าจะจูงใจได้ แต่แกบอกว่ายังไม่เลิกนะไองานเขาดาวไอ้ลูกบอลใหญ่ที่มันจะลงมาปีที่แล้วไม่มีงานนะคะคือมีไอ้ลูกบอลลงมานะแต่ถ่ายทอด
อืม Times Square อ๋อปีที่แล้วไม่มีการรวมตัวเออ
ใช่ห้ามคนเข้านะฮะแต่ปีนี้เขาบอกว่ายังจะให้คนเข้าแต่จะเข้มมากจะดูที่ว่าเขาจะทำยังไงเพราะทุกทีมันอัดเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วมันก็ต้องกอดกันใช่ไหม Auld Lang Syne อะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ๆ ใช่
แล้วก็เขาก็มีข้อเสนอถึงรัฐบาลกลางเขาบอกว่าตอนนี้นะประเด็นสำคัญคือไอ้ test kit เนี่ยมันไม่พอ
อ๋อ
ต้อง test ว่าจะเข้างานเข้าเงินนี่ต้อง
ต้องตรวจไปที่ไหนก็ต้องตรวจ
ตรวจหมด 72ชั่วโมงก่อนแล้ว24ชั่วโมงเลยต่างๆ
เออตรวจกันทุกเกือบทุกวันใช่ไหมคะ
ก่อนเข้าโรงงานก็ต้องตรวจทุกวันฮะ
เออ ทุกวัน
ประชากร330ล้านแล้วคุณไบเดนบอกจะให้500,000มันจะพอได้ไงแล้ว 500,000ในวันเดียวก็ไม่พอแล้วอ่ะนะฮะ
โอ้โฮ <chuckles> เออ 500,000 ใช่ๆ
คืนนี้บราซิลก็เสนอบอกว่ารัฐบาลกลางเอากฎหมายเก่ามาใช้เลยว่าด้วยการผลิตช่วงสงคราม
อา ค่ะ
คือไอ้ test kit ของเขานี่เหมือน ATK เรานะแต่ว่ามันก้าวหน้ามากเลยมันตรวจโอมิครอนได้
อืม อ๋อเหรอ
มันก็แพงกว่าใช่
เออ
ก็ส่งไปให้ที่บ้านไงไบเดนก็บอก500,000อัน เดบราซิลบอกไม่พอ
อา
เราจะต้องไม่ให้บริษัทที่ผลิตเนี่ยส่งออกเลยนะใช้ภายในประเทศว่าตอนนี้ขายไปต่างประเทศใช่ไหม
อืมเออ ค่ะ
ก็ลองดูว่านี่เขากำลังสู้กันอยู่รัฐบาลกลางก็ยังไม่เอาไอ้งัดอันนี้ออกมาใช้
อืม
เมื่อหนที่แล้วตอนที่วัคซีนน่ะก็ทาง Governor คูโมของนิวยอร์กก็เสนอให้รัฐบาลกลางใช้กฎนี้
อืม
ไอ้พวก 3M อะไรทั้งหลายนะฮะแมส
อืม
วัคซีนอะไรเนี่ย
ห้ามส่งออก
ห้ามส่งออกไงฮะ
เออ
จำได้ไหมรัฐบาลเยอรมันซื้อไปแล้ว
อืมๆ
แมสเนี่ยมันแพงมากนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยเรือบินอันนั้นกำลังจะห่อไปส่งเยอรมันนะฮะ
อืม
กฎหมายเนี่ยออกมาโครมสมัยทรัมป์ถูกกดดันนะฮะ
อืม
ก็ต้องไปสู่อเมริกากับ
อืม แม้ว่าของจะอยู่นอกประเทศแต่ผลิตโดยอเมริกา
ผลิตจากจีน ใช่ผลิตที่จีนแต่เป็นของบริษัท 3M นะ
อ๋อ
ต้องกลับไปที่อเมริกาโอ้โหรัฐบาล
ต้องกลับไปที่อเมริกา
คลังของเยอรมันโมโหมากก็คือโอลาฟเนี่ยโชลส์เนี่ยเขาบอกเฮ้ยฉันจ่ายเงินไปแล้วเงินของฉันทำไมมันไม่มีค่า
อืมๆอืม อืม
ก็เขาก็ออกกฎหมายอันนี้มาก็ต้องกลับไปอเมริกาเนี่ยกำลังจะใช้กฎอันนี้เพื่อ
อืม อืม
ATK ที่ผลิตในประเทศอเมริกาจะได้ใช้พอ
อื้อฮือ
ต้องตรวจเนี่ยสำคัญนะคุณเก๋
ใช่ค่ะ
เท็ดรอสเนี่ยนะคะของอนามัยโลกเนี่ยเขาย้ำตั้งแต่ประโยคแรกเลย test test test
ใช่
วันนั้นยังไม่มีวัคซีนไม่มียาไม่มีอะไร เพื่อแยกคนแล้วคุณกลับไปนอนอยู่ที่บ้านไปรักษาอะไรก็ตามเนี่ย
อืม จะได้กักตัวถูก
แยกแยกแยก
อืม
ของเรานี่ตรวจน้อยมากน่าเป็นห่วง
นะคะนี่แหละค่ะเดี๋ยวรอดูที่น่าสนใจคือหลังการเคาน์ดาวน์ที่ Times Square กลับมาปีนี้จะเป็นยังไงบ้างจะสามารถคุมได้ไหมหรือว่าระเบิดระเบ้อกันไป
อืม อืม ใช่ เออแล้วไอ้ตรวจนี่มันจะช่วยได้ขนาดไหนฮะ
นะ นะคะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ